จากข่าวล่าสุดที่มีผู้บริหารสูงสุดชาวไทย ลาออกจาก GWM Thailand หลังจากบริหารงานสร้างรากฐานแบรนด์รถยนต์ในไทยตลอดเวลา สี่ ปี พร้อมกันนี้ยังมีการแต่งตั้งผู้บริหารชาวจีนคนใหม่แทนที่ทันที พร้อมปรับโครงสร้างบริหารงานของแบรนด์ประจำอาเซียนเล็กน้อย ก็สร้างความตกตะลึงในวงการรถยนต์ไม่น้อยเลยครับ ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนในอุตสาหกรรมยานยนต์ตกใจตื่นแล้ว บรรดาผู้ใช้รถยนต์ทั่วไทยต่างพากันจับตาเคลื่อนไหวกันไม่น้อยเลย บางคนถึงขั้นคิดเลยว่า นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นระลอกแรกของความเปลี่ยนแปลงค่ายรถจีน ที่อาจจะกลายเป็นคลื่นใต้น้ำ รวมเอาสารพัดปัญหาใหญ่ พัดโหมกระหน่ำเป็นสึนามิแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศไทยเลยเป็นไปได้ หากความเปลี่ยนแปลงนี้มันถึงขั้นพัดพากวาดล้างกันไป ก็ไม่พ้นที่ลูกค้าจะต้องสนใจและจับตาอยู่ไม่น้อย เพราะนั่นคือเงินทองที่พวกเขาต้องเป็นหนี้ แต่จะเป็นหนี้ในสภาพเป็นเช่นไรกันล่ะ แต่ก่อนที่เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ GWM Thailand ในสไตล์ของเรานั้น เรามาปูทางประวัติคร่าวๆของแบรนด์นี้กันดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของ Great Wall Thailand เท่าที่จำได้จากการทำงานในวงการข่าวรถยนต์ ก็คือย้อนกลับไปยังปี สองพันสิบสาม Great Wall Motor สมัยนั้น จัดบูธที่ชื่อว่า h a w a l ในงานบางกอก International Motor Show สองพันสิบสาม กรุยทางตลาดรถยนต์เมืองไทยเต็มที่จนนาทีสุดท้ายครับ ทางบริษัทยกเลิกแผนการ ด้วยเหตุผลร่ำลือกันว่า เป็นความเสถียรภาพทางการเมืองที่อยู่ไม่แน่นอนเลย จากนั้นในปี สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า Great Wall ปูทางกลยุทธ์การสื่อสารด้วยการระดมยิงประชาสัมพันธ์หรือเรียกว่า Press Release ส่งทุกช่องทางสื่อสารยานยนต์ เป็นวิธีการแบบได้ผลระดับหนึ่ง และในปี สองพันยี่สิบ ก็เข้าซื้อโรงงาน จี เอ็ม จนสามารถคลอดผลิต Haval เอช หก จนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้วยกลยุทธ์การสื่อสารทุกช่องทาง รวมถึงตัวรถเองก็โดดเด่นมากในตอนนั้น พร้อมทั้งวางราคาจำหน่ายไว้ต่ำมากถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี สมัยนั้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัว Ora Good Cat ด้วยจังหวะที่ดีมาก คู่แข่งน้อยเหลือเกิน พร้อมวางราคาชน เอ็ม จี แซด เอส อี วี สมัยนั้น ทั้งที่ในตลาดจีนเจ้า Good Cat เนี่ยกลับมีราคาถูกกว่า แซด เอส อี วี ประมาณหนึ่งด้วยซ้ำ แต่ด้วยฝีมือเนาะ ก็ทำให้ Good Cat เนี่ยแจ้งเกิดในไทยอย่างรวดเร็วเหมือนกัน แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือรัฐบาลไทยมีนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ อี วี เต็มรูปแบบ จึงมีการวางโครงสร้างปรับภาษีสรรพสามิตรถยนต์น้ำมันและภาษีไฮบริดให้สูงขึ้น ในระบบขั้นบันได ก็คือยิ่งมากปีภาษีจะยิ่งสูงขึ้น และทำท่าว่าจะเตรียมหยุดสนับสนุนภาษี อีโคคาร์ทุกเฟสออกจากเมืองไทย ทำให้โปรเจกต์ อี วี สามจุดศูนย์ คลอดออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หวังยั่วยวนให้ค่ายรถเนี่ยพร้อมผลิต อี วี ในไทย โดยการสร้างโรงงานในประเทศไทย จะได้กลายเป็นรากฐานการส่งออก อี วี เฉกเช่นเดียวกับความสำเร็จที่เคยผลักดันการผลิตรถกระบะและ อี วี ส่งออกทั่วโลกจนประสบความสำเร็จมาแล้ว แคมเปญที่หอมหวานมากก็คือ ก่อนที่โรงงานรถยนต์ในไทยจะเสร็จสิ้นนั้น รัฐบาลพร้อมจะอุดหนุนการซื้อรถยนต์ อี วี ตามเงื่อนไขที่กำหนด เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถซื้อรถ อี วี ราคาต่ำได้ จึงทำให้ผู้เข้าร่วม อี วี สามจุดศูนย์ เนี่ยเร่งนำเข้ารถยนต์ อี วี จากประเทศจีน เพื่อใช้โควต้าอันงามๆนี้ให้รวดเร็วที่สุด จากจุดนี้เองก็กลายเป็นวิบากกรรมสร้างปมให้แก่ Great Wall Thailand แข่งขันในตลาดในไทยยากมากขึ้น เพราะไม่คาดคิดเลยว่ารัฐบาลไทยจะผันตัวแปลเปลี่ยนไปผลักดันรถ อี วี เต็มรูปแบบด้วยสิทธิประโยชน์มากมายเช่นนี้ ในขณะเดียวกันแผนงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ Great Wall ยังคงยึดติดกับความต้องการของลูกค้าชาวจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจะต้องมีรถยนต์น้ำมัน เอช อี วี พี เอช อี วี ผสมผสานไปกับรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกต่างจากคู่แข่งชาวจีนที่ลุยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่าเยอะ เมื่อ อี วี สามจุดศูนย์ ยั่วยวนใจสักขนาดนั้น ไม่แปลกใจเลยว่าแบรนด์จีนที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่าง บี วาย ดี เข้าร่วมศึกอย่างไม่ลังเล การเปิดตัว บี วาย ดี Atto สาม ประสบความสำเร็จงดงามมากๆ ด้วยชื่อชั้นของแบรนด์ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปของจีน และประกอบกับมีสำนักข่าวสื่อออนไลน์หลายๆอย่างที่รวบรวมความดีงามของ บี วาย ดี เนี่ยทำให้คนรุ่นใหม่หรือคนปัจจุบันเนี่ยชื่นใจกับชื่อ บี วาย ดี ซะเหลือเกินครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญอีกระลอกที่ทำให้ Great Wall Thailand ต้องพลิกชีวิตไปจุดที่แย่กว่าเดิมก็คือ สงครามการหั่นราคารถยนต์ ด้วยเหตุผลกลจักรสำคัญก็คือ พอหมดช่วงพีคของการซื้อรถ อี วี ในปี สองพันยี่สิบสาม ไปแล้ว ยอดขายและความต้องการของรถ อี วี ค่อยๆถอยลงมา ถ้าหากมองตัวเลขยอดขายในช่วงขาลงเนี่ย ก็ถือว่าค่ายรถ อี วี บางค่าย ยังจะขายดีกว่ารถญี่ปุ่นที่ทำตลาดในไทยหลายสิบปีซะด้วยซ้ำ แต่ด้วยเป้าหมายอันบีบคั้นของค่ายรถจีนหลายค่าย ที่มุ่งเน้นการตะบี้ตะบันยอดขายให้สูงมากๆในไทย จึงมีการส่งออกรถยนต์จากจีนเข้ามาขายในไทยเป็นจำนวนมาก จนกองล้นสต็อก และรถ อี วี ที่เพิ่งนำเข้ามาเนี่ยไม่สามารถจอดกองได้เป็นระยะเวลานานๆ ดังนั้นการหั่นราคาสินค้าลงจึงเป็นทางเลือกที่ต้องทำ ทำ ทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนบางค่ายที่เดินสายการผลิตรถยนต์ก็ดันบ้าจี้หั่นราคาลดลงตาม แต่หารู้ไม่ว่ายิ่งระบายสต็อกที่ล้นกองมากเท่าไหร่ มหันตภัยเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับค่ายรถจีนอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์การหั่นราคาจำหน่ายมีอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ จากสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคนมองว่า เฮ้อ สนุกสนานเหลือเกินนะครับ การลดราคาเนี่ยผู้บริโภคได้ประโยชน์แน่นอน แต่ว่ามันกลายเป็นกับดักของผู้ผลิตรถจีนแทบทั้งหมดเลย อย่างที่ปรากฏออกมาไม่นานล่าสุด ค่ายรถจีนมีการพูดคุยถึงการหาแนวทางต่อรองเงื่อนไขอันสุดโหดของ อี วี สามจุดศูนย์ ที่จะต้องผลิตใช้คืนให้ทันในปีนี้ มั่นใจเลยว่าถ้าผลิตใช้คืนในปีหน้าเนี่ยจะต้องผลิต หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งบอกไว้เลยว่าทุกค่ายไม่มีปัญญาผลิตใช้คืนแน่ๆ และถ้าหากผิดเงื่อนไขการผลิตใช้คืนแล้วล่ะก็ ทุกค่ายหรือบางค่ายที่ผิดเงื่อนไข จะต้องชดใช้รัฐบาลตกคันละ ห้าถึงเจ็ด แสนบาทกันเลยทีเดียว นี่แหละจึงเป็นที่มาของรถที่ผลิตในไทยบางรุ่นต้องหั่นราคาลงเพื่อเพิ่มยอดขาย แต่ทว่าลดราคาลงแล้วแต่ยอดขายไม่บรรลืมหึ่มไม่ดีขึ้นเอาซะเลย เอาละสิ เอายังไงดีล่ะครับ เฮ้อ น่าตลกก็คือสถานการณ์พลิกผันรวดเร็วมากเพียงแค่ไม่กี่เดือนในปีนี้เท่านั้นเองนะ แน่นอนว่า Great Wall Thailand ตกอยู่ปัญหาสภาพนี้เช่นเดียวกัน พอการผลิต Ora Good Cat ในไทยมียอดผลิตชดเชยคืนรัฐบาลไม่ถึงกำหนดในปีนี้ และรวมถึง line up ของ Great Wall ในไทยหลายรุ่นเองยอดขายฝืดเคืองมาก และที่สำคัญยอดส่งออกแทบจะไม่มีเลย มี Fixed Cost เข้ามาด้วยซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ถ้าวันๆแทบไม่ผลิตอะไรเลย ดังนั้นจะทำไงล่ะ ก็ต้องลดราคาจำหน่ายเพื่อให้ยอดสต็อกในโรงงานเนี่ยมันไหลออกไปเรื่อยๆครับ ช่วยไม่ได้จริงๆ นี่ยังไม่รวมสาเหตุอื่นที่เป็นปัจจัยทำให้ Great Wall สะดุดล้มลง ไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายอื่นๆที่บางส่วนที่ลูกค้ายังไม่พอใจ เช่นซอฟต์แวร์เป็นต้น การเปิดตัวรถยนต์ที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ไม่ตรงตาม Eco Sticker ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากินน้ำมันไม่ตรงปก ส่วนหลายรุ่นน่าสนใจแต่ว่าราคาจำหน่ายสูงเกินความหวังคนไทยเป็นต้นครับ วิธีที่จะทำให้แบรนด์ Great Wall Thailand กลับมาฟื้นคืนชีพ เราจำเป็นต้องพูดว่าต้องเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่มีความน่าสนใจเปรี้ยงปังในไทยเท่านั้นสถานั้น ในตอนนี้แบรนด์รถยนต์ที่คนไทยเปิดใจยอมรับคือรถ อี วี ราคาคุ้มไม่ก็รถที่ไม่แพงจนเกินไปนัก เพราะว่าการขายรถจีนราคาทะลุ สอง ล้านบาท มันจะขายในไทยยากมากแล้วในยุคนี้ครับ ดูจากผลตอบรับของ tank ห้าร้อย เป็นต้น เป็นไงล่ะ แต่เมื่อกลับไปดู line up ที่จีนแล้วนะครับ ORA ที่จีนเนี่ยกลับมีแค่บัลเล่แคทแล้วก็มีซีดานแปลกๆที่แพงๆเนี่ย มันดูแล้วน่าจะไปต่อในไทยได้ยากมากเลยนะ ไม่น่าจะเอาเข้ามาครับ ส่วน line up อี วี รุ่นอื่นๆของ Great Wall ดูเหมือนว่าจะไม่มีการเสริมทัพขึ้นมาเลยนะ แปลกมากเลย และตอนนี้นะครับ ถ้าหันมาลุย Plug-in Hybrid ก็ยังเจอต่อ บี วาย ดี หันราคาค่ารถจีนกันเองตายทั้งเบื่อเลย ถ้าประกอบในไทยเนี่ย Great Wall คงไม่สามารถหันต้นทุน หรือว่าราคารถ Plug-in Hybrid สู้ บี วาย ดี ได้แน่นอนจ้า แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ต่อให้รถจีนในไทยเนี่ยยอดขายมันดี แต่คงไม่มีทางที่จะดีเท่าระดับ โตโยต้า คือผลิตในไทยไม่ส่งออกก็คุ้มแล้ว รถจีนไม่สามารถทำในไทยได้ตอนนี้แน่ๆละ เอาล่ะ มันก็ต้องเจอปัญหาจุกอกที่สุด คือ Great Wall Thailand และค่ายรถจีนอื่นๆที่ตั้งโรงงานในไทย จะต้องเจอปัญหาก็คือรถจีนเหล่านี้จะไม่สามารถค้นพบความคุ้มทุนในการผลิตรถเมืองไทยเลย ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทำไมค่ายรถจีนทั้งหลายแหล่ถึงไม่สามารถขยายศักยภาพการส่งออกรถยนต์จากเมืองไทย เหมือนกับแบรนด์อื่นเข้าไปล่ะ เนาะ อย่างแบรนด์อื่น อเมริกันญี่ปุ่น มีการส่งออกจากไทยหลายหมื่นหลายแสนคันต่อปีนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยโรงงานเกรทวอลล์มีการผลิตรถยนต์ไม่ถึง หนึ่งหมื่น คันต่อปี ปีล่าสุดน่าจะผลิตน้อยมากเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ายอดขายมันแย่ลงไม่มีส่งออกด้วย คือยอดผลิตแย่กว่าซูซูกิที่เพิ่งปิดโรงงานไปด้วยซ้ำนะครับ ให้พูดตรงๆนะ วิธีการให้อยู่ยาวอยู่รอดที่สุดของค่ายจีนกับเกรทวอลล์เนี่ย ต้องวางยุทธศาสตร์ผลิตภัณฑ์ที่สามารถปั๊มขายได้ทั่วโลก และพวกเขาต้องเปิดตลาดต่างประเทศให้มากที่สุด วางแผนการผลิตในไทยเพื่อส่งออกระดับ Big Volume ส่งออกในไทยประมาณ เจ็ดแปด หมื่นถึง หนึ่งแสน คันต่อปี ก็น่าจะเป็นทางรอดพวกเขาสถานเดียววิธีเดียวเท่านั้น ถ้าค้นพบวิธีอื่นไม่เจอผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับ นี่คือเป็นการวิเคราะห์จากการรวบรวมอุตสาหกรรมในไทยครับ